สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรจ้ะพี่น้องวันนี้มามากินข้าวแลงนำกันจ้าวันนี้ได้ อ่าขาหมูพะโล้ หรือว่าข้าวขาหมูเอิ้นได้หลายอย่างพี่น้อง นี่น้ำจิ้ม แหวนเพชรจัดให้ระดับ ภัตตาคารห้าดาวเลยมื้อนี้น้ำจิ้มแบบใส่โจกยาวหรือว่าใส่แก้วไวน์พุ่นละ ผู้ใดอย่ามองเป็นน้ำผลไม้ปั่นเด้อผลไม้ก็จะเป็นพริกกันละค่ะแม่นมองเป็นผลไม้ <laughs> มาพี่น้องลงมือตัดโหลดเบิ่งหนังหมู ตุนอยู่เบิดมือมื้อนี้ทานเบิดกระสอบหนึงเอาโลด มาจ้านี่ก็น้ำซุป แหวนเพชรเฮ็ดไปถ่ายอีกแล้ววันนี้กินข้าวแลงซดน้ำซุปก่อน อืม อร่อยที่สุดเลย มาพี่น้องใส่มือนี่แหละ ไปเปื่อยเลย เปื่อยเปื่อยมาเบิ่งน้ำกัน
อันนี้เขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลย
ใส่แต่เครื่องพะโล้บ่
บอกใส่น้ำตาลด้วย
อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง ว้ายสำเร็จละสองคนกับอิ่มพอดีเบิ่งเบิ่งหนัง ดึงๆเลย เลาะออกก่อนรอบแรก คันไปกินนั่นข้าวขาหมูนะโอ้ยให้หมูหน่อยนึงคือว่าล่ะพี่น้องหมูมันแพง อืม
เอาได้เลยยัง
เอา นี่ก่อน เอาซ่อน บ่ได้กินโดนละ เมนูบ่มีไผเรียกร้องเรียกร้องเอง อืมเอาใส่ใส่คะ นี่ได้บ่ อีกบ่
บ่
นี่พี่น้องน้ำจิ้ม อยู่ลึกขนาดจังน้อยที่จับยกสดละ อืม มื้อนี้ขออนุญาต ใส่ส่วนจักหน่อย น้ำซุปก็อุ่นมาร้อนๆเลย อืม ใหญ่ๆไปเลย อืม เขาอ่ะ
มันมีส้มเธอ
มีอยู่บ่อยากใส่ เลย ขาดแต่พริกหน่อย ลืมซื้อพริกหน่อยมา อืม แบบ เฮ็ดกินเองนี่แหละเนื้อเน้นๆหนังเยอะๆ
อืม เอาไหม
ราดน้ำซุปลงไปอืม อืม ข้าวมังหันลืมเป่า
เอาน้ำเนี่ย
ใส่ปาก คายสวดเกือบทันโอ้ลวกดินลวกดิ้งเบิด จักกวมเด้อ อืม ได้ยินเสียงอย่างนี้บ่พี่น้องเสียงสูดอยู่ข้างกล่อง นะ อืม
มันมืด
จิ้มบังไฟ อืม ครับ ห่วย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 
เอาไว้นี่ซะ
อืมครับ ไม่ได้กินด้วยละเมนูเนี่ย
เราแต่คำเดิม
ไอ้ลีเนาะ ถ้าสมมติว่าเธอกับประเทศ อืม สุดใจขนาด เลาะขานี่ก่อน โอ้โหนะ ตุนจากชั่วโมงเนาะค่ะ
ไม่รู้
ตุนแต่เช้าจนบ่าย บ่ายคอย
เติมทานสองรอบเอง
อืม ทานกับคงดีขนาด ปีใหม่ขอแม่มาอีกอยู่ แม่นเบิดแล้วบ่ทานแล้วก็ได้ <laughs> ขอใส่มือเสียจังหน่อย
โดนพริกหมดแล้วอะตัง ลูกก็แงนคอเพิ่น
อืม
แกะให้แน่ กินแบบนี้ก็ คอเลสเตอรอล
กินเบิ้นหันอุ้มน้องไปเล่นวัดผู้เฒ่าว่า พี่น้อง พี่น้องนี่ยังกินแรงเนาะ ทางนี้นี่โอ้หิวค่ะก้มหน้าก้มตากินบ่ปากบ่เบาจิวะ นั่งได้น้ำท่วมกะสู้ๆเด้อจ้าน้ำท่วมดีกว่าฝนแรงเขาว่า น้ำท่วมทางหนองไผ่เอ้ยทางหนองไผ่ ทางบ้านไผ่ทางร้อยเอ็ด น้ำกำลังลวงทุง อืม บ่ไหวแล้วพี่น้อง อิ่มคัก ผักกับหวานๆ ขนาดสิบบาท ได้สามต้น เดี๋ยวค้ำก่อน อืมลูกก็แต่ละตัวได้ตัว สำหรับมื้อนี้ ข้าวขาหมูพะโล้ แซ่บๆก็เจ้าละจ้าเฮ็ดเองครัวแหวนเพชร มื้อนี้แหวนเพชรวันหยุดมีเวลาเข้าครัว สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้ารอติดตามว่าหมู่เฮาสิพาไปกินหยังเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เฮ้ย